สวัสดีครับพบกับผมนะครับแทนทีวังไห้นะครับในช่องสาวอินดีวิถีบ้านหน้านะครับมื้อนี้ผมก็ได้ผ่านมาเจอบ้านอีกหลังนึงนะครับที่เพิ่นกำลังสร้างนะครับสร้างไปนํอยู่ไปนํนะครับเป็นบ้านหลังคาโมเดิร์นนะครับบ้านทรงโมเดิร์นนี่แหละครับหลังคาสาม step นะครับสี่ step ครับกับข้างหลังเนาะเป็นข้างหลังเพิ่นต่อชานไป บ้านหลังนี้ กสิมีความกว้างอยู่สองห้องเนาะสองห้องนี่คือห้องละห้องละสามเมตรห้าสิบกับเจ็ดเมตรนะครับ ห้องเจ็ดเมตรนะครับแล้วก็ทางทางทางยาวเพิ่นนะครับทางยาว ไปไปทางหลังเนาะของละสามเมตรนะครับ นะครับคือ คือผมนะยืนอยู่ทางข้างบ้านนะครับ ตรงนี้นะครับเสาเพิ่นก็ใส่เสาหน้าหานะครับ เป็นเสาหน้าหานะครับเสา เสารอสำเร็จนะครับเอามาเอามาวางตั้งนะครับ ที่นี่ ห้องนี้ก็สิมีความความกว้างอยู่สามเมตรห้าสิบนะครับสามเมตรห้าสิบตรงที่ผมยืนอยู่นี่แล้วก็ถัดไปก็สามเมตรห้าสิบนะครับห้องละสามเมตรห้าสิบนะครับที่นี่โครงสร้างนะครับโครงข่างโครงสร้างก็สิเป็น โครงสร้างเหล็กทั้งเบิดนะครับเหล็กกันมาไหนทั้งหมดเลยนะครับ ตัวตัวอาเซนะครับหรือตัวข้อสองนี่เพิ่นก็สิใส่เหล็กสามคูณสองนะครับสามคูณสองแล้วก็ตัวจันทันนะครับหรือว่าตัวขาวนี่ก็สิเป็นเหล็กสามคูณสองคือกันนะครับ แปรนะครับแปรหรือว่าขาวนะขาวนะครับแปรตัวแปรก็จะเป็นเหล็กนิ้วคูณสองนะครับมุงหลังคาเมทัลชีทนะครับ ขอบข้างเป็นสีน้ำเงินนะครับขนาดความหนา ศูนย์จุดสามศูนย์ นะครับที่นี่ดังดังที่เพิ่นต่อขึ้นก็เมตรหนึ่งเนาะครับเมตรหนึ่งเพิ่นก็จะใส่ไม้ฟ้านะครับไม้ฟ้าเอ่อ ไม้ฟ้านะครับเป็นเป็นตัวอกไก่นะครับแปะอกไก่ตรงนั้นนะครับ ขอบข้างเป็นสีสีฟ้าสีน้ำเงินนะครับประมาณนี้นะครับที่นี่ทางด้านข้างนะครับเพิ่นก็สิใส่เอ่อ หน้าต่างนะครับหน้าต่างบานบานเลื่อนนะครับบานตัวนี้บานสำเร็จนะครับซื้อมาใส่เนาะ บานสำเร็จซื้อมาใส่นะครับซื้อมาใส่นะครับ กสีขนาดขนาด เมตรคูณเมตรแม่นบ่ครับประมาณ
เม็ดเม็ดเศร้า
อ่าเมตรคูณเมตรยี่สิบนะครับทางหน้าบ้านก็สิเป็นประตูบานเลื่อนนะครับประตูบานเลื่อนตรงนี้นะครับ บานเลื่อนนี่ก็ซื้อสำเร็จหรือมาใส่เอง
ใส่ใส่
อ๋อ
จ้างเขาใส่
อ๋อจ้างเขามาใส่นะครับตัวนี้ราคาหลายปานใดครับจ้างเขามาใส่ขนาดนี้ แม่นครับนี่ อ๋อ อันนี้ เจ็ดพันห้าร้อยนะครับให้สร้างเพิ่นมาติดให้นะครับให้สร้างเพิ่นมาติด เจ็ดพันห้าร้อย ก็จะเป็นบานเลื่อนนะครับถัดไปก็สิเป็นบานบานกระทุงนะครับตรงนี้นะครับ อ่าบานสวิงบานสวิงนะครับสวิงเอาทั้งขางนะครับเนาะ โอเค ตรงนี้ เจ็ดพัน บ่บ่ ราคาก็อยู่ประมาณนี้แหละครับผม
อีกแสนหนึ่งที่แล้ว
<laughs> อย่างอย่างตอนนี้คืองบประมาณนะครับงบประมาณเจ้าของบ้านเพิ่นก็ได้ เพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดเองนะครับอ้ายบอกว่าเพิ่นเฮ็ดเองเฮ็ดเองนะครับก็บ่ได้ใส่จ้างค่าสร้างเนาะแต่ว่าค่าของนั้นอยู่ที่ สามแสน นะครับ อ่าค่าของค่าวัสดุณตอนนี้นะครับขนาดนี้นะครับเฮ็ดได้ขนาดนี้ก็งบอยู่ที่ สามแสน นะครับสำหรับ ผู้ใดกำลังสิเฮ็ดเฮือนก็นำงบประมาณนี้ไปเปรียบเทียบแล้วครับว่าอ่ามีอยู่ สามแสน สิเฮ็ดเฮือนได้ซ้ำใดนอนะครับเฮือนเฮือน สามแสน ก็สิอยู่ประมาณนี้นะครับบ่รวมค่าสร้างเพราะว่าอ่าอ้ายอ้ายเจ้าของบ้านเพิ่นเฮ็ดเองนะครับ ข้างหลังนะครับข้างหลังก็สิเป็น เป็นเป็น เป็นครัวเนาะเป็นอ่าเป็นครัวอ่าต่อออกไปอีกจักเมตรอ่ะ สามเมตรครับต่อสามเมตรห้าสิบนะครับกับมุงหลังคาเมตรทันชีคือกันนะครับโครงสร้างเหล็กคือกันนะครับเซตเดียวกันกับหน้าบ้านนะครับเนาะ เพิ่นก็ เฮ็ดไปนำอยู่ไปนำนะครับอยู่ไปนำแล้วก็เฮ็ดไปนำนะครับตามงบประมาณนะครับ
ครับฝากอีกเด้อครับช่องบ่าวเที่ยวหน้าครับซอยไปดันยอดวิวกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปนะครับบ่าวเที่ยวหน้าครับ
ทางใดล่ะ
เสร็จทาง เฟซบุ๊ก ครับผม สู้ๆครับ
เดี๋ยวที่เขาไปเบิ่ง เอาขนาดมันมีนั่นเราเฮ็ดคลิปหนึ่งเด้อ ลูกตอนกล้วยผมออกแล้วมาถ่ายลูกตอนกล้วยลูกออกผมบอกวิวได้บักหลาย
อืม นี่นะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้กับผมก็ ขอขอบคุณนะครับเจ้าของบ้านนะครับอายเจ้าของบ้านที่เพิ่นอำนวยความสะดวกให้ในการถ่ายทำนะครับมื้อนี้ก็ขอขอบคุณนะครับเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาชมนะครับหวังว่าสิเป็นความรู้แล้วครับก็เกิดประโยชน์ครับสำหรับมื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สามนี่ละไอ้โคมนี่ละไปเบิ่ง